ขอนิดเดียวไม่ได้วะ
ก็ขอเหมือนกัน
อะไรของมึงวะ
ก็ขอเหมือนที่มึงขออ่ะ กูขอเหมือนกัน
ขอแค่หัวจุ่มๆพอ
กูก็ขอเหมือนกัน
ขออะไร
ขอแม่คนอื่นมาจุ่มอ่ะ
แล้วมึงว่ามันมีคนจุ่มมึงไหมมีแต่กูเลยโง่อยู่คนเดียวเนี่ย
นี่กว่ามีอยู่แล้วแหละ
โอ้
มึงอยากซื้อก็กูอ่ะ
มา
มันไม่มี กูไม่ได้
ขอมีคนเดียวพอเลยสองคนดีกว่า
จะขอที่คนเดี๋ยวกูขอมั่งอ่ะ
อะไรของมึงวะ
กูขอมึงขอไม่เห็นจะเป็นไรแล้วก็เจ้ากันมาดิ
เออได้ดิ
เออ
เอาปะล่ะ
ต่างคนต่างมีไปเลย
ตั้งแต่วันนี้เลยไหม
อืม
จัดปะ
จัดไปเลย
รอเฮียอะไรล่ะครับ
อยากมีกูก็อยากมีเหมือนกันไอ้เหี้ยมึงอยากมีได้กูก็ต้องมีได้ไม่ได้มันต้อง
ก็มีก็มีดิ
ไม่ได้ต้องเสมอภาค
ก็กูก็ให้มึงมีไงกูก็มีด้วย
แล้วมึงอย่ามาล้าวดิไอ้เหี้ยอย่ามากระชากโทรศัพท์นี้ไม่เอาดิควาย
เรา กูไม่เคยทำอ่ะแหมมีแต่มึงอ่ะคุยกับใครคุยกับใคร
อ่ะกูถามเหมือนมึงถามอ่ะไอ้เหี้ยเวลามึงก็นึกถึงหัวอกเลยป่ะเวลามึงถามมาเนี่ย
อะไรมึงก็
เนี่ยหาว่ากูแอบคุยโทรศัพท์กูยังไม่เคยคุยกับใครเลยแชทกูก็ไม่มีเปิดมาเคยเจอไม่ไม่มีแต่ของมึงนี่ยาวเชียว
เหรอ เหรอ
โอ้โหอย่ามาให้พูดเลยปอมึงจะมาเรียนแบบพ่อกูเหรอ
ทำไมอ่ะกูจะมีเยอะๆเลย
เรื่องมึงเหรอไอ้เหี้ยกูก็มีเหมือนกันก็อย่าอยู่ด้วยกันแล้วอย่างที่ผาย
เอาพูดเองนะ
อยู่กันน้ำเหี้ยอะไรแต่ขอมี คนนู้นคนนี้
นี่ได้วะ โคตรขี้งกเลยเฮีย
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับขี้งกวะเนี่ย
ก็แค่ผัวไปมีคนอื่นเนี่ยมึงทำไมมึงชอบ
ล้าแล้วกูไปมีคนอื่นนะเดี๋ยวให้ผัวคนอื่นมามีกูก็ได้อะ
มึงนี่แม่งพูดอะไรมึงเถียงข้างๆกูๆอ่ะ
ไม่ได้มึงอ่ะมึงอ่ะพูดอะไรเอาเอาแต่ความไอ้
มึงไม่เข้า มึงไม่เข้าใจผู้ชายอ่ะฟิลผู้ชายไม่เข้าใจอ่ะ
มึงเอาแต่ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันมันเรื่องเนี้ยมันมัน
มึงไม่มึงไม่เข้าใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเขาให้ไปหรอกก็เออแอบไปเออก็ว่าไปอย่างเออไม่แอบ
ทำไม ไม่แอบก็ขอกันเลยดีๆเนี่ยมึงจะให้กูแอบไปเหรอ
กูไม่ให้ไง กูไม่อ่ะก็กูก็เดี๋ยวกูก็ขอมึงไปเหมือนกัน
อะไรของมึงวะ